สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีข่าวดีมาแจ้งสำหรับระบบประกันสังคมนะคะ ก็มีการเคาะเงินช่วยเหลือผู้ประกันตน เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ รัฐบาลให้อีก สองพัน ใครจะได้บ้าง เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมแล้วก็รับฟังยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นายดนุชา เลขาสภา เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติ ได้แถลงภายหลังจากที่ประชุมที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจนะคะ เพื่อหารือถึงมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หลังมีการประกาศข้อกำหนดพรกฉุกเฉินฉบับที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในกรุงเทพและก็ปริมณฑลครอบคลุม หก จังหวัดก็คือ กรุงเทพมหานคร จังหวัดนครปฐม จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสมุทรปราการ และจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา และก็สงขลาค่ะธุรกิจที่ได้รับผลกระทบนะคะ ก็ได้แก่ธุรกิจก่อสร้างที่มีการปิดไซต์งานไป ร้านอาหารที่เปิดให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้านทานเท่านั้นนะคะ โดยทางประกันสังคมมีการเยียวยาดังนี้ค่ะ จ่ายเงินชดเชยสิทธิสิทธิประโยชน์ว่างงาน เหตุสุดวิสัยแก่ลูกจ้าง ร้อยละ ห้าสิบ ของฐานเงินเดือน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท ทางภาครัฐสมทบเงินเพิ่มเติมทางให้แก่ลูกจ้างในระบบประกันสังคม สองพัน บาทต่อราย กรณีลูกจ้างถูกลดเงินเดือนหรือว่าบางธุรกิจไม่จ่ายเงินเดือนค่ะ นายจ้างผู้ประกอบการในระบบประกันสังคมจะได้รับเงินช่วยเหลือ สามพัน บาท ต่อจำนวนลูกจ้างในบริษัทสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คน เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนค่ะสำหรับใครนะคะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาบ้างก็คือเงินสมทบเพิ่มเติม สองพัน บาทนี้นะคะ จะจ่ายให้แก่ลูกจ้างสัญชาติไทยเท่านั้น จำนวนประมาณ หกแสนเก้าหมื่น คนค่ะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบแรงงานนอกระบบที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมเพิ่มเติมว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งแรงงานต่างด้าวนะคะ ในระบบประกันสังคมจะได้รับความช่วยเหลือตามกฎหมายประกันสังคมนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นข่าวคราวนะคะ ที่จะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมนั่นเองค่ะ